ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ ดาราฮอลลีวูดชื่อดังอย่างซิลเวสเตอร์ สตาโลนเคยบอกว่าการที่จะเล่นกีฬาขี่ม้าโปโลก็เหมือนกับเป็นการ ตีกอล์ฟ บนแผ่นดินไหว คือยากยิ่งกว่ากอล์ฟเนี่ยตี 2 มือ โปโลนี่มือเดียวนะครับ แล้วการที่ต้องอยู่บนหลังม้าแล้วต้องตีเนี่ยโอ้โหมันสั่นสะเทือนมันยากจริงๆคุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับเมื่อวันเสาร์ที่เพิ่งจะผ่านไปนั้นเป็นการแข่งขัน Kings Cup หรือว่ารอบชิงของการขี่ม้าโปโล ไทยเข้าชิงด้วย ไทยเป็นแชมป์มาแล้ว 8 สมัยซ้อนจะเป็นแชมป์ 9 สมัยซ้อนได้หรือไม่ จัดไป คุณผู้ชมครับนี่คืออีเวนต์กีฬาที่รวมบุคคลสำคัญ VVVIP มากที่สุด Polo Kings Cup 2015 ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากทั้งนายประวิตรและคุณอรัญญามาลีนนท์แห่งช่อง 3 คุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานกรรมการ King Power และเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คุณกนกศักดิ์ปิ่นแสงนายกสมาคมขี่ม้าโปโล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์ดรวิชิตสุรพงษ์ชัย โอ้โห และนี่ครับคือ2พระเอกของงานก็คือทางด้านพี่น้องตระกูลศรีวัฒนประภา คุณต้นและคุณต๊อบซึ่งเป็นตัวแทนของทีม King Power ของไทยครับก่อนรอบชิงชนะเลิศจะเริ่มขึ้นนะครับ จัดไปกับช็อตเด็ด เชิญถ้วย Kings Cup 2015 โดย 2 นางเอกสุดฮอตของช่อง 3 พลอยเชอร์มานและซิริต้าเจนเซน และก่อนแข่งก็มีอีกหนึ่งโชว์ช็อตเด็ดครับ ม้าออกศึก ดาบฟัน ชัดๆ เล่นกับ Fire ผาดโผนเรียกพ่อ เอาละครับ ถึงเวลาแข่งขันรอบชิงฮะคุณวิชัยรับลูกโปโลจากม้าเพกาซัสนะครับ เป็นการสตาร์ทศึกรอบชิงชนะเลิศครับ ระหว่าง King Power ของไทยซึ่งเป็นแชมป์เก่าและแชมป์ 8 สมัยซ้อนในชุดน้ำเงินนะครับ เจอกับทีมบรูไนและนี่ฮะ คุณต๊อบเบอร์หนึ่งนี่ดู back shot สวิงหลังมือเข้าประตูไปนะครับ ในช่วงพักครึ่งนะครับ โอ้โห เป็นไฮไลท์ครับ เพราะว่าเหล่าบรรดาสาวสวยนะครับ ก็ลงมาทำพิธี Divot Stomping หรือว่านี่แหละครับ ซ่อมสนามนะครับ เอาเท้าตึกตึกตึกนะฮะ ซึ่งเป็นประเพณีพักครึ่งของกีฬาโปโลครับ และก็ได้เจอกับอีกหนึ่งนักกีฬาสาวสวยกีฬาขี่ม้าโปโลครับ คุณพลอยปิ่นแสงด้วยนะครับ และสรุปครับไทยของเรานะครับ ก็ชนะไป 13-12 คว้าแชมป์สมัยที่ 9 9 สมัยซ้อนอย่างสุดยิ่งใหญ่ Congratulations กีฬานี้คนและม้ารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างที่เขาบอกครับว่ากีฬาเป็นทีมทุกชนิด ตัวคนเดียวได้แค่ลงแข่งอยากเป็นแชมป์ต้องเล่นเป็นทีมความสามัคคีคือกุญแจสู่ความสำเร็จนะครับ สนใจเล่นบ้างไหมครับ ขี่ม้าโปโลเร้าใจ และพรุ่งนี้คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่กับผมแชมป์พีรพลและชอทเด็ด กีฬาแชมป์สวัสดีครับ